สวัสดีปีใหม่ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มาพบกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกับวันที่หนึ่งเดือนมกราเนาะค่ะเนาะ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาต้อนรับปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ เด้อค่ะเด้อพี่น้อง เมื่อคืนนี้นางก็ไปจุดพลุ ไปจุดพลุกันมากค่ะ ไปดื่มไปนั่งเล่น บ้านลูกสาวพ่อใหญ่ค่ะ แล้วก็ไปจุดพลุอยู่นั่นตอนเที่ยงคืนเนาะค่ะเนาะตอนเที่ยงคืนของประเทศนอร์เวย์นี่ก็หกโมงเช้าของประเทศไทยพี่น้อง หกโมงเช้าของประเทศไทยเนาะค่ะเนาะกลับมาบ้านก็ตีหนึ่งกว่าก็จะขึ้นนอนก็ตีสองค่ะพี่น้องเมื่อคืนนอนตีสองเมื่อคืนนอนนอนแสบนอนนัวบอก็บ่ค่อยแสบบ่ค่อยนัวดอกค่ะแต่พี่น้องค่ะแต่ว่าอีนางอะได้กินยาทิฟฟี่ไปสองเม็ดเพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนจะเสียงเปลี่ยนๆพี่น้องค่ะรู้สึกว่าเหมือนจะเสียงเปลี่ยนๆแต่ก็นอนบ่หลับหลับบ่ได้สนิทตลอดทั้งคืนจนตื่นนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนเอ้ยลมแห้งลมแห้งแห้งตอนนี้ก็ลมยังแรงอยู่พี่น้องค่ะลมแรงมาก เนี่ยพี่น้องค่ะย้ายย้ายบ้านมาอยู่ตรงนี้ลมแห้งพี่น้องค่ะเพราะว่ามันมันติดหนามันติดน้ำทะเลเนาะพี่น้องเนาะเรา มันมีช่องเขามีช่องเอียงที่ลมลมมันมาเนี่ยลมแรงมากค่ะเออพัดบ้านตึงตึงอยู่พี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งเถอะเบิ่งลมเถอะ โอ้ยมื้อนี้ก็เดินทางมาถึงวันหยุดวันสุดท้ายแล้วเนาะค่ะเนาะมื้ออื่นก็ตื่นแต่เช้าไปเฮ็ดงานพี่น้องค่ะตื่นแต่เช้าไปเฮ็ดงานคือเก่าค่ะ บรรยากาศมื้อนี้เนาะค่ะเดี๋ยวมื้อนี้น่าสิทำความสะอาดบ้านจากข้าวเช้าข้าวเช้ายังบ่ทันได้กินดอก อีนางจะทำความสะอาดบ้านจักหน้อยหนึ่งพี่น้องอีนางซักผ้านี่ผ้าขี้เหลือแล้วก็ถุงเท้าไว้ซักไว้แต่สองสามมื้อที่แล้วยังบ่ทันได้เก็บบ่ทันได้เมี้ยนอยู่อันนี้เป็นเสื้อผ้าของอีนางกับพ่อใหญ่ที่เอามาไว้ชั้นล่างหน้าห้องน้ำเนาะค่ะเนาะจะได้บ่ต้องแบบว่าย่างขึ้นย่างลงเวลาอาบนงอาบน้ำพี่น้องเออเอาแบบว่านี่ว่าสะดวกสบายเฮาอีนางสิมาซักผ้าค่ะมื้อนี้ มื้อนี้อีนางสิมาซักผ้า <laughs> ซักผ้าให้พี่น้องเบิ่งก่อนอ่ะไฟก็เปิดบ่ติด อีนางสิมาซักผ้าให้พี่น้องเบิ่งก่อน โอ้ยพี่น้องเอ้ย หยุดก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังหรอกค่ะพี่น้องหยุดก็หยุดหยุดอีหลีจ้ะ หยุดอยู่บ้านหยุดไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วก็มาเฮ็ดเอามือมือสุดท้ายเอาเนาะค่ะเนาะ มาซักผ้ากันพี่น้องอันนี้อีนางใส่เป็นชุดอัน ชุดอันไอ้แต่หัวนมอีนางโพก็อย่าว่าอีนางบ่ได้ใส่เสื้อในแต่อีนางใส่เสื้อในอยู่ค่ะนี่เสื้อในใส่แต่ว่าใส่แบบเสื้อในบ่มีโค้งเหมือนเสื้อเหมือนเหมือนเสื้อกีฬาค่ะใส่เสื้อในเหมือนเสื้อกีฬาบ่มีโค้งเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็บ่มีฟองน้ำฟองน้ำมันมีอยู่แหละแต่ว่าอีนางเอาออกยังเป็นคนนมใหญ่คนอ้วนนมใหญ่แล้วใส่เสื้อในมันลำบากพี่น้องเออ ใส่เสื้อในมันอึดอัดไหม ตอนนอนตอนนอนตอนนอนอีนางก็บ่ได้ใส่เสื้อในนอนนะคะนอนบ่ได้หายใจบ่ออกอีนางสิมาซักผ้า ซักผ้าถิ่มเอาไว้ อีนางบ่ได้อีนางบ่ได้รีดผ้ามาโดนแล้วพี่น้องซักผ้าแล้วบ่ได้รีดผ้ามาโดนแล้วบ่มีเวลา บ่มีเวลาอีหลีจ้ะ อืมเพราะว่า ตั้งแต่เฮ็ดงานนี่บ่มีเวลารีดผ้าเลยพี่น้อง แต่เสื้อผ้าที่ใส่กันประจำวันนี่มันก็บ่จำเป็นที่ต้องรีดนะพี่น้องเนาะ แล้วถ้าแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นชุดออกงงออกงานอย่างเช่นชุดสูทของพ่อใหญ่จังซี่พ่อใหญ่เขาจะมีชุดสูทของเขาต่างหากจังซี่นานๆที่ถึงจะใส่จะใส่ช่วงเทศ มีแบบว่าเทศกาลมีงานมีอย่างแบบนี้นะพี่น้องงานแต่งงานงานแต่งงานวันเกิดหรือเอ่อ งานเข้าโบสถ์อย่างประมาณนี้ค่ะเขาก็จะใส่ชุดสูทของเขาชุดสูทของพ่อใหญ่นี่ก็จะรีดเอาไว้ต่างหากรีดเอาไว้อยู่แล้วนะคะเนาะชุดสูทนี่เอามาเอามาใส่ครั้งหนึ่งก็บ่ได้ซักทุกรอบพี่น้องค่ะเพราะว่านึกนึกบ่ บางที่เขาเอามาใส่ครั้งหนึ่งใส่แป๊บเดียวจังซี่นะหรือว่าก็ใส่แค่ครึ่งมือจังซี่แหละพี่น้องแล้วก็ถอดออกเก็บไว้คือเก่าอืม เขาจะบ่ได้มามาแบบว่า เอ้ยใส่ที่หนึ่งซักที่หนึ่งบ่ได้พี่น้องบ่ได้เพราะว่ามันมันมันรีดยากมันรีดยากมันเสียเวลาในการรีด เนี่ยจะมาซักผ้าทิ้งไว้แล้วก็สิออกไปเอากุ้งออกไปเอากุ้งจะมาเฮ็ดปอเปี๊ยะค่ะนึกอยากเฮ็ดปอเปี๊ยะกุ้งกินเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดปอเปี๊ยะกุ้งกุ้งอันนี้ที่พ่อใหญ่เพิ่นไปซื้อมาสิบกิโลยี่สิบกิโลนั่นแหละพี่น้องก็บ่ได้กินจ้ากะเทื่อจักก็เอาไปซื้อมาเฮ็ดหยัง อีนางก็เลยว่าสิเอามาปอกเปลือกก็มาซับซับซับเฮ็ดปอเปี๊ยะมันซะเลย <laughs> ปีใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย อุ้ย สามปีเต็มที่มาอยู่นอร์เวย์เนาะค่ะเนาะสามปีเต็มเต็ม สามปีเต็มเต็มแล้วที่มาอยู่นอร์เวย์ กับผ่านร้อนผ่านหนาวอหยังมาไล่พี่น้องค่ะ ยังซักผ้าก่อน นี่ค่ะนางจะมีชุดมีแบบนี้ เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย เป็นเสื้อคล้ายๆออกกำลังกายเนี่ยมันจะบ่มีฟองน้ำตอนซื้อมามันก็มีอยู่แหละแต่ไม่นางเอาออก พอเวลาซักแล้วฟองน้ำมันก็หลุดขี้คร้านขี้คร้านใส่ก็เลยเอาออกไปเลยนี่แบบนี้เห็นปะ มันจะเป็นเป็นเหมือนเสื้อบางๆบ่มีอัน บ่มีฟองน้ำบ่มีซับใน ใส่แล้วมันสำบายดีพี่น้องแต่ว่าอีนางเป็นคนแบบว่านมใหญ่หัวนมใหญ่เนาะค่ะ ใส่เสื้อในบ่ใส่ฟองน้ำบ่ได้หัวนมโผล่ ผ้าอยู่นี่นี่ซักแล้วก็ใส่เครื่องอบค่ะใส่เครื่องอบผ้าพอซักผ้าเสร็จแล้วก็เอาผ้าใส่เครื่องอบผ้าแล้วก็ เสร็จจากเครื่องอบผ้าก็เอามาใส่ได้เลย เพราะมันอบแห้งแล้วเนาะจ้ะ ถุงน่องถุงน่องนี่จะใส่ซักแบบนี้แล้วบ่ได้เด้พี่น้องมันสิขาดเราต้อง มัดไว้แบบนี้ โอ้ยนั่งแยกผ้าก่อนพี่น้อง เอาผ้าใส่เครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปถามพ่อใหญ่ก่อนว่าสามารถซักผ้าตอนนี้ได้เลยบ่เพราะว่า จะเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่อันนี้เกี่ยวกับไฟฟ้าเราต้องเบิ่งเงินดู Kan jeg vaske nå? เฮาเฮาเฮาต้องเบิ่งอ่า ค่าหน่วยของของไฟฟ้าก่อนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นจะตั้งกำหนด ฮะ พ่อใหญ่เพิ่นจะตั้งเอาไว้ว่าห้ามห้ามใช้ไฟ เกินเท่านั้นเท่านี้จังซี้นะเฮาสิได้บ่ต้องเสียค่าไฟหลายอิหยังประมาณนี้นะพี่น้อง พ่อใหญ่เพิ่นบอกมาแล้วว่า เออซักซักได้เลยว่าซั่น เนี่ยก็จะซักผ้าเนี่ยจะใส่แบบนี้ค่ะมันหอมดีพี่น้องค่ะ ใส่ลงไป เบิ่งเวลาจะซักอยู่ประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่งประมาณนี้ค่ะ ไปพี่น้องเราออกไปเอากุ้งกันลมก็แห้งแห้งเลยข้างนอกอ่ะ ย่างจะออกไปเอากุ้งกัน ใส่เสื้อผ้าหนาๆ ก็ใส่ตัวนี้ดีกว่า ใส่แจ็คเก็ตตัวนี้นั่งได้ ของขวัญของขวัญคริสต์มาสมากค่ะ อืม ไป